ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมมีเนื้อหาสาระดีๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึงอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีล ได้อานิสงส์มากขนาดนี้จริงหรือ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ อานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีล หรือศีลแปด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสอุปมาถึงอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลไว้ว่า ถ้าจะนำมาเปรียบกับสมบัติของพระราชา ที่แม้จะครองความเป็นใหญ่ถึงสิบหกแคว้น ก็ยังไม่ถึงเสี้ยวของผลบุญ อันเกิดจากการรักษาอุโบสถเลย เพราะสมบัติมนุษย์เป็นสมบัติหยาบ เหมือนสมบัติของคนกำพร้า มีความสุขได้ไม่กี่ร้อยปี ก็ต้องพลัดพราก ซึ่งเทียบไม่ได้กับการได้เสวยทิพย์สมบัติอันยาวนานในสวรรค์ ที่เกิดจากอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีล การรักษาอุโบสถศีลนี้ แม้ว่าจะมีโอกาสรักษาได้ไม่นาน แต่กลับสามารถส่งผลให้มีอานิสงส์มากมาย เกินควรเกินคาดได้ ผู้ที่รักษาอุโบสถศีล จะได้รับอานิสงส์มากมายเกินควรเกินคาด อย่างน้อยๆ ก็สามารถแบ่งออกเป็นห้าข้อคือ หนึ่ง ย่อมได้รับโภคทรัพย์ใหญ่ เพราะความไม่ประมาทเป็นเหตุ สอง เกียรติศัพท์อันงามของผู้มีศีล ย่อมฟุ้งขจรไปไกล สาม ผู้มีศีล เข้าไปสมาคมใดๆ ย่อมเข้าไปอย่างองอาจ ไม่เก้อเขิน สี่ ผู้มีศีล ย่อมไม่หลงไหลทำกาละ คือไม่หลงเผลอสติในเวลาตาย ห้า ผู้มีศีล ตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถึงความเป็นสหายแห่งเทพ นอกจากนี้ ศีลยังเป็นบาทเบื้องต้นแห่งสมาธิ ทำให้ใกล้ต่อมรรคผลนิพพาน ดังนั้นคนที่ตั้งใจรักษาศีลได้บริสุทธิ์ ก็จะมีผลต่อการนั่งสมาธิไปด้วย ดังนั้น พุทธศาสนิกชนที่ดี ก็ควรที่จะตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ทั้งยังต้องเป็นกัลยาณมิตร ชักชวนคนรอบข้าง มาสั่งสมบุญใหญ่ที่เกิดจากการรักษาอุโบสถศีล เพื่อฟื้นฟูวัฒนธรรมชาวพุทธให้แข็งแรงยิ่งขึ้นไป บุคคลแม้จะงดงามด้วยเครื่องประดับอันมีค่าก็ยังไม่งามเท่าผู้มีศีลเป็นอาภรณ์ผู้มีศีลย่อมติเตียนตนเองไม่ได้ เมื่อพิจารณาถึงศีลที่บริสุทธิ์ย่อมเกิดปิติทุกเมื่อศีลจึงเป็นรากฐานแห่งความดีทุกอย่างและกำจัดความชั่วทั้งปวงอุโบสถศีลนั้นเป็นศีลสำหรับฆราวาสผู้ครองเรือนซึ่งปรารถนาความสุขอันยอดเยี่ยมในการปัจจุบันและอนาคตและเป็นศีลสำหรับผู้สนใจสะสมบารมีเพื่อรู้ธรรมเห็นธรรมและบรรลุมรรคผลนิพพาน สำหรับความอัศจรรย์ของอุโบสถศีลนั้นก็จะมีเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับครั้งหนึ่งนางเอกุโปสติกาภิกษุณีออกบวชเมื่ออายุได้เจ็ดปี บวชแล้วไม่ทันถึงครึ่งเดือนนางก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นอาสวะกิเลสไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป หลายคนคงสงสัยว่าเหตุใดนางจึงได้บรรลุธรรมรวดเร็วอย่างนั้นนางจึงเล่าประวัติการเวียนว่ายตายเกิดของนางว่า เมื่อเก้าสิบเอ็ดกัปที่ผ่านมามีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกมาแล้วเจ็ดพระองค์คือพระวิปัสสีพุทธเจ้าพระสิขีพุทธเจ้าพระกกุสันโธพุทธเจ้าพระโกนาคมโนพุทธเจ้าพระกัสสปะพุทธเจ้าและพระโคตมะพุทธเจ้าของเราในสมัยนี้ ในสมัยพระเจ้าวิปัสสีพุทธเจ้านางเอกุโปสติกาภิกษุณีเกิดเป็นหญิงรับใช้ของพระเจ้าพันธุมมะผู้ครองนครพันธุมดีนางได้เห็นพระเจ้าพันธุมมะพร้อมด้วยอำมาตย์ข้าราชบริพาร ทรงสละราชกิจมาสมาทานรักษาอุโบสถศีลในวันพระนางจึงคิดว่า อุโบสถศีลนี้น่าจะเป็นของดีวิเศษเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จึงสนใจสมาทานรักษาเป็นประจำนางคิดได้ดังนี้จึงศึกษาและทำใจร่าเริงสมาทานรักษาอุโบสถศีลเป็นประจำทุกวันพระ ผลของการรักษาอุโบสถศีลทำให้นางได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานอันสวยงามมีนางฟ้าแสนนางเป็นบริวารมีผิวพรรณผุดผ่องดังทองคำมีความงามยิ่งกว่านางฟ้าอื่นๆระหว่างที่นางยังท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่ว่าจะเกิดในภพใดชาติใด นางจะเป็นผู้ประเสริฐในทุกสถานทุกภพทุกชาติได้มีที่อยู่อาศัยเป็นเรือนยอดปราสาทมณฑปได้ดอกไม้เครื่องหอมเครื่องลูบไล้ ของกินของใช้ไม่เคยอดอยากภาชนะเครื่องใช้ทำด้วยเงินทองแก้วผลึกแก้วปทุมราชผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าเปลือกไม้ ล้วนแต่งามวิจิตรมีราคาสูง มีพาหนะเป็นช้าง ม้า รถ มีครบสมบูรณ์ ทุกอย่างนี้เป็นผลบุญที่เกิดขึ้นจากการรักษาอุโบสถศีลในวันพระของนาง ตลอดเวลา เก้าสิบเอ็ด กัปของนาง นางมิได้ไปเกิดในทุกขติภูมิเลย พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุโบสถศีลประกอบด้วยองค์แปดที่บุคคลสมาทานรักษาแล้ว ย่อมมีผลยิ่งใหญ่ มีอานิสงส์มหาศาล มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก มีผลอานิสงส์แผ่ไพศาลมาก อุโบสถศีล เลิศกว่าสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ บันดาลคนร่ำรวยที่สุดในโลก มหาเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาลเพียงใดก็ตาม ความร่ำรวยเหล่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับทรัพย์สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว ย่อมเป็นของเล็กน้อย ทรัพย์สมบัติของเศรษฐีทุกคนในโลกรวมกัน ก็ไม่เท่ากับทรัพย์สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ทรัพย์สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อเปรียบเทียบกับผลของการรักษาอุโบสถศีล ย่อมเป็นของเล็กน้อย คือไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกของผลบุญที่เกิดจากการรักษาอุโบสถศีล เพราะสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นสมบัติมนุษย์ เป็นสมบัติหยาบ เป็นความสุขหยาบ ใช้เวลาเสวยอย่างมากไม่เกินร้อยปี แต่ผลของอุโบสถศีล เป็นเหตุให้มีสมบัติทิพย์ ความสุขก็เป็นทิพย์ด้วย การเสวยสมบัติทิพย์กินเวลายาวนานเป็นกัปเป็นกัน บางทีเป็นนิรันดร์ หมายถึงนิพพานสมบัติ ดังนั้นชายหญิงทั้งหลาย ผู้ได้สมาทานรักษาอุโบสถศีล ย่อมได้ชื่อว่า เป็นความดีอันมีความสุข เป็นกำไร ไม่มีคนดีที่ไหนจะติเตียนได้ เมื่อสิ้นชีพไปแล้ว ย่อมเข้าถึงสวรรค์หกชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่ง โดยศีลแปดประกอบไปด้วย หนึ่ง ไม่ฆ่าชีวิตสัตว์หรือมนุษย์ สอง ไม่ขโมยทรัพย์สินผู้อื่น สาม ไม่ล่วงในทางเพศต่อสามีหรือภรรยาผู้อื่น รวมถึงชายหญิงต้องห้าม สี่ ไม่กล่าวคำที่ไม่เป็นจริง หรือคำโกหก ห้า ไม่ดื่มน้ำเมา หรือสารที่ทำให้เมา หรือเสพติด หก ไม่บริโภคอาหารในยามวิกาล คือหลังเที่ยงก่อนถึงพระอาทิตย์ขึ้นในอีกวัน เจ็ด ไม่ฟ้อนรำทำเพลง แสดงกิริยาร่าเริง รวมถึงละเว้นจากการแต่งสวยแต่งงามให้ร่างกาย แปด ไม่นั่งหรือนอนบนที่นั่ง หรือที่นอนที่ทำให้นุ่ม หรือสูงจากพื้น ทั้งนี้ศีลแปดมิได้มีจุดเป้าหมายให้สามารถปฏิบัติได้ เฉพาะที่นุ่งขาวห่มขาว หรือเข้าปฏิบัติในวัดเท่านั้น แต่ฆราวาสทั่วไปผู้รักษาศีลห้า ก็สามารถเพิ่มศีลอีกสามข้อ รวมเป็นแปดข้อ การรักษาปฏิบัติโดยไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาว หรือไม่ต้องปฏิบัติในวัดก็ได้ ซึ่งประโยชน์ของการรักษาศีลแปดมีดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีจิตใจเมตตา รู้จักช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้อื่น สอง เป็นผู้ไม่มีความอยากได้ ไม่มีความละโมบในทรัพย์สินของผู้อื่น สาม ทำให้ครอบครัวมีความสุข มีความรัก และเข้าใจกัน สี่ ทำให้ผู้อื่นรัก ผู้อื่นอยากเข้าใกล้ ไม่สร้างศัตรู ไม่มีผู้ติฉินนินทา ห้า มีทรัพย์เงินทอง และไม่เสื่อมในทรัพย์นั้นง่าย หก เป็นผู้มีความอดทน สามารถรู้จักห้ามใจ ในความอยากทางกาย และทางใจของตนได้ เจ็ด เป็นผู้ไม่หลงไหลมัวเมาในกิเลส ในความสุขอันไม่เที่ยง แปด เป็นผู้รู้จักประมาณตน รู้จักสำรวมตน รู้จักใช้ชีวิตอย่างความพอเพียง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เชื่อว่าหลายท่าน คงได้เข้าใจถึงอานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีลกันนะครับ ลองน้อมนำไปยึดถือปฏิบัติกันดูนะครับ แล้วส่งผลให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ลองมาเล่าแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปนี้กันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ